คุณเคยถามตัวเองไหมว่าการพัฒนาตัวเองคืออะไร มันจะช่วยอะไรเราได้บ้าง มันสำคัญกับเราแค่ไหน บางคนอาจจะคิดว่าการพัฒนาคือแค่การทำงานหนักอย่างเดียว หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ แต่จริงๆ แล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะ ไปทำความเข้าใจกันว่าการพัฒนาตัวเองคืออะไร ทำไมมันถึงสำคัญ และเราจะเริ่มต้นอย่างไร มาเริ่มกันเลย
หนึ่ง การพัฒนาตัวเองคืออะไร การพัฒนาตัวเองคือ การที่เรามุ่งมั่นที่จะปรับปรุง พัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นในหลาย ๆ ด้าน ทางด้านร่างกาย ด้านจิตใจ ความคิด ทักษะ และด้านอารมณ์ ซึ่งการพัฒนาตัวเองจะไม่มีที่สิ้นสุด เพราะเราอยู่ในกระบวนการเรียนรู้และเติบโตตลอดชีวิต ทุกคนสามารถพัฒนาได้ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ หรือสถานการณ์ชีวิตเป็นแบบไหน การพัฒนาตัวเองไม่ได้หมายความแค่การเพิ่มทักษะใหม่ๆ เช่น การเพิ่มทักษะด้านภาษา การฝึกงาน แต่ยังรวมถึงการเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง การทำความเข้าใจในความคิด ความรู้สึก และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น
สอง ทำไมเราถึงต้องพัฒนาตัวเอง การพัฒนาตัวเองนั้นสำคัญอย่างไร เพราะการที่เราพัฒนาตัวเองนั้นจะช่วยให้เรามีความสามารถในการเผชิญหน้ากับความท้าทายของชีวิตได้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในด้านอาชีพ ความสัมพันธ์ระหว่างคู่รัก หรือแม้แต่การจัดการกับความเครียดในชีวิตประจำวัน การพัฒนาตัวเองนั้นจึงเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราเติบโต ทั้งในด้านภายนอกและภายใน นอกจากนี้การพัฒนาตัวเองนั้นยังทำให้เรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เมื่อเรามีทักษะที่หลากหลายและยังสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆ ได้ เราก็จะรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองมากขึ้น และชีวิตก็จะมีความหมายมากขึ้นเช่นกัน
สาม การพัฒนาตัวเองมีหลายด้าน การพัฒนาตัวเองไม่ใช่มีแค่ด้านเดียว แต่มันครอบคลุมหลาย ๆ ด้าน
หนึ่ง การพัฒนาทางกายภาพ การดูแลร่างกายให้แข็งแรงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะร่างกายที่แข็งแรงจะช่วยให้เรามีพลังในการทำงานและทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งรวมถึงการออกกำลังกาย การกินอาหารที่ดี มีประโยชน์ และการพักผ่อนอย่างเพียงพอ สอง การพัฒนาทางจิตใจ การพัฒนาจิตใจคือการเรียนรู้วิธีการควบคุมอารมณ์ การจัดการกับความเครียด และการพัฒนาความคิด การฝึกสมาธิ และการทำกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการพัฒนาจิตใจ สาม การพัฒนาความคิด การคิดในมุมมองที่กว้างขึ้น การเปิดใจรับฟังความคิดเห็นใหม่ๆ และการมีทัศนคติที่ดี เป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราเติบโตในด้านความคิด การอ่านหนังสือ การฟังพอดแคสต์ หรือการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ก็ช่วยในการพัฒนาความคิดของเราได้ สี่ การพัฒนาทักษะและความรู้ การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เช่น การเรียนภาษาต่างประเทศ การฝึกพูดในที่สาธารณะ หรือการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ จะทำให้เรามีความสามารถที่หลากหลาย และสามารถปรับตัวให้เข้ากับโลกที่เปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้น สี่ วิธีเริ่มต้นพัฒนาตัวเอง การพัฒนาตัวเองไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดในทันที แต่เราสามารถเริ่มจากสิ่งเล็กๆ และค่อยๆ พัฒนาต่อไปได้ ลองตั้งเป้าหมายที่สามารถทำได้ในระยะสั้น เช่น เริ่มต้นออกกำลังกายวันละ สิบห้า นาที อ่านหนังสือหนึ่งเล่มในหนึ่งเดือน ตั้งเป้าหมายการทำงานที่ท้าทายตัวเอง ฝึกสมาธิทุกวัน สิ่งสำคัญคือการเริ่มต้นและทำอย่างต่อเนื่อง อย่าหยุดเมื่อเจออุปสรรค แต่ให้มองมันเป็นโอกาสในการเรียนรู้ ปิดท้ายนะครับ การพัฒนาตัวเองเป็นกระบวนการที่ยาวนานและไม่มีที่สิ้นสุด แต่ทุกๆก้าวที่เราก้าวไปข้างหน้า จะทำให้ชีวิตเราเต็มไปด้วยความหมายมากขึ้น ขอให้ทุกคนเริ่มต้นวันนี้และไม่หยุดพัฒนาตัวเอง เพราะคุณค่าสูงสุดอยู่ในตัวของคุณเอง ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแบ่งปันให้คนที่คุณรัก และกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า ขอให้ทุกคนโชคดีและมีพลังในการพัฒนาตัวเอง